จ๊ะจ๋าอัปเดตล่าสุดบ้านที่เขาใหญ่สร้างได้น่าอยู่มากๆเลยค่ะ ภาพความฝันใกล้จะสำเร็จแล้ว ตั้งใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักแสดงสาวจ๊ะจ๋าค่ะ ที่ทำการเก็บหอมรอมริบนะคะ ใช้เงินก้อนใหญ่จากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่นะคะ ให้เป็นของขวัญนะคะกับครอบครัวค่ะ ล่าสุดนะคะก็ได้มีการเผยวิดีโออัปเดตตัวบ้านนะคะ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วก็เตรียมจะเข้าอยู่แล้วค่ะ ก็มีการเขียนแคปชั่นนะคะ เอาไว้ว่าค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ตั้งใจเป็นของขวัญให้แม่กับคุณยาย ได้นั่งสบายๆริมระเบียง และก็ดูสวนดอกไม้กับลูกๆหลานๆวิ่งเล่นกัน ท่ามกลางอากาศที่บริสุทธิ์ ตอนนี้ใกล้ความจริงมากๆแล้ว ขอบคุณตัวเองที่ชัดเจนในเป้าหมายนี้มากๆ ขยันทำงาน อดออม ไม่ฟุ่มเฟือย มีแวะใจอ่อนให้คนยืมเงินบ้าง ซึ่งเสียใจจนถึงตอนนี้ แต่ก็จะไม่ลดละความพยายามที่จะทวงเงินเธอรู้ไว้นะคะ ลูกหนี้ที่รักทั้งหลาย ซึ่งบ้านหลังนี้ของจ๊ะจ๋านะคะ ถูกสร้างขึ้นที่เขาใหญ่ค่ะ โดยมีธรรมชาติเนี่ยลายล้อม เห็นแล้วสดชื่น เหมาะแก่การพักอยู่อาศัย แล้วก็ชาร์จพลังให้กับร่างกายจริงๆค่ะ